มีหนึ่งแสนสองหมื่นคนที่ฝังศพที่นี่ มีเรื่องราวประวัติสยอง คือถ้าคุณเดินรอบสามรอบ แล้วมองข้างในกระจก คุณจะเห็นตาสีแดงของคนนี้ My Mate Nate สวัสดีครับ ผม My Mate Nate ครับ วันนี้เรามีคลิปสุดพิเศษ เพราะว่าเราอยู่ที่สุสานของอเมริกานะครับ ดูข้างหลังชูเห็นไหม เห็นไหมโอ้โห เย่ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ที่เราเที่ยวรอบอเมริกาและเปิดวัฒนธรรมกับที่เที่ยวในอเมริกาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate Let's go in. วันนี้เรามีพ่อกับลูกหมี Okay, where are we? What cemetery are we at, Dad?
This is Salt Lake City Cemetery.
Salt Lake อยู่ที่จังหวัดยูทาห์ And me, is this your first time?
Yeah
เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกค่ะ
รู้สึกยังไง How do you feel?
ตอนเนี้ยรู้สึกแบบเออตื่นเต้นอยากเรียนรู้เพราะว่าตอนนี้มันยังสว่างอยู่ไง
Right.
แต่ถ้าเกิด
It's not scary. มันไม่น่ากลัวว่า มันยังยังไม่มืด
Yeah, if it's if we come from at night time, I don't think I'm gonna be interesting to walk around.
<laughs> สิ่งแรกที่คุณจะสังเกต มันมีบางอันที่ขึ้นจากดินแบบนี้ แล้วมันมีบางอันที่เขาฝังแบบนี้ โอเค what's this, Dad?
So this is the date. So this has been here since eighteen eighty-nine.
โอ้โห ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแปด เก้า
It's a hundred, a hundred and thirty years.
อู้หนึ่งร้อยสามสิบปี
Oh, there.
อันนี้คือแม่อันนี้คือพ่อใช่ไหม
Yeah, mother. Yeah.
Yeah, last name. Yep.
Mhm.
อันนี้คือญาติกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกก่อน อันนี้ไม่ใช่ครอบครัวของเรานะครับ อ่า cemetery สุสานนี้คือใครก็ได้ขับเข้ามาแล้วก็มาเยี่ยมญาติหรือแค่เดินในที่สาธารณะได้ แต่ดูมี
จะบอกอะไรให้ว่าใช่
คนเหยียบเขาอยู่
คือเมื่อกี้หมีถามพ่อแล้วนะ ว่า คือมันแบบว่ามันมีแบบเหมือนแบบว่าความแบบเอ่อกฎอะไรหรือว่าสิ่งที่ควรหรือว่าไม่ควรทำที่นี่นะคะ ก็คือสิ่งหนึ่งอะจริง ๆ แล้วเราเดินบนพวกเขาอยู่
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่เราควรจะเคารพก็คือเราจะไม่เหยียบบนป้ายชื่อพวกเขา
โอเค ก็คือว่าเห็นไหมพ่อเดิน เราก็เดินตรงนี้ก็คือย่า
ใช่คือจริง ๆ แล้วตอนเนี้ยคือหมีอะคือจริง
ได้
ๆ แล้วตอนเนี้ยหมีอะยืนอยู่ระหว่างสองสองคน
ใช่ อันนี้คือหนึ่ง
ที่อยู่ข้างใน
อันนี้คือหนึ่งอ่าฮะ
สิ่งตอนแรกอะรู้สึกว่าแบบทำตัวไม่ถูกเพราะว่า
รู้รู้สึกผิดใช่ไหม
ใช่รู้สึกผิดว่าเหยียบเหยียบแบบเหยียบศพเหยียบกระดูก
เฮ้ย เหยียบพ่อกู เหยียบญาติกู
ใช่แต่ ใช่แต่ว่าเมื่อกี้ถามพ่อแล้วนะคะพ่อบอกว่าเหยียบตรงเนี้ยที่มันเป็นหญ้าเนี่ยที่เขาอยู่ข้างใต้อะได้
ไม่มีปัญหา
แต่ว่าไม่ควรจะแบบไปเหยียบชื่อของเขา
ได้
อยู่ตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าอันไหนที่คนดูแลหรือว่าไม่ดูแล ว่าแบบมาเยี่ยมบ่อยอย่างมาดูของคนนี้
อ่า ว้าว
อันนี้เห็นไหม
Okay, her name เขาชื่อ Angie Lauren Chavez โอ้ เสียไปประมาณ แปดปี
แปดปี Dad, why this one has a lot of decoration?
So this is because the families visit often.
อ่าก็
โอ้
And they
คือ
ครอบครัวมาเยี่ยมบ่อยๆ
and they put very personal items here to remember and to decorate. You can so you can tell
เขาจะเอา โอ้ยับ
you can tell that those those who have family members that visit them versus those who don't.
อืม
Some will have grass grown over.
อ่า
โอเค พ่อบอกว่าอันนี้เขาจะเอาเอาสิ่งที่ส่วนตัวแบบเป็นพิเศษเขามาเยี่ยมบ่อย
ดูเขาแบบว่าใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะ เพราะว่าเขาติดติดแบบเทปแล้วก็แบบล็อกเอาไว้
ใช่
คือแบบว่าอันนี้คือครอบครัวแบบ take care แบบดีเลย
โอ้โห เขามีก้อนหินรอบตัวด้วย
ใช่
ว้าว โอเค
เพราะของบางคนจะมีรูป ของบางคนก็จะไม่มีรูป มีแค่ชื่อแล้วก็วันเกิดวันตาย
อ๋อใช่
แล้วแต่ว่าครอบครัวจะทำหรือไม่ทำ
มัน ใช่ แล้วบอกเลยมันโคตรแพงการฝังศพกับสร้างป้ายชื่อ That question how much is a headstone อันนี้เรียกว่า headstone how much would it cost
The one this size, uh, ten thousand dollars.
สามแสนบาทนะครับ Really ten thousand
Okay, I know now why mom said like don't bury me
ten thousand
<laughs> keep the money.
that's that's expensive
So one like this right here.
โอเค แบบนี้อันอันที่อันที่
Stone.
ใบชื่อที่ไม่ได้ขึ้น how much would this be
This one's probably four to five thousand
สี่ถึงห้าพันเหรียญก็คือ
dollars.
หมื่น
แสนห้า
เอาแสนห้าเออ
ประมาณแสน ห้าบาท
So, so we get some big ones.
โอ้ yeah let's go see เดี๋ยวเราไปดูอันใหญ่ๆนะ โอ้โห ไปชื่อนี้คนนี้มีชื่อเดียวกันกับผม my mate nate ก็คือ Nathan เอา Nathan ลูกของ Nathan ก็คือนี่คือ นึกว่าอะไร Nathan ที่สอง
ก็คือเป็นเนตันที่สองชื่อเดียวกับ
โอ้โห
คนที่นี่เขาจะตั้งชื่อลูกตามชื่อพ่อด้วยเหมือนกัน
อ่า
เหมือนแบบถ้าเธอมีลูกใช่ไหมก็เป็นอย่างที่คนบอกว่าเป็น My Mate Nate Junior
ใช่แล้วแล้วดู
เป็น Nathan Junior
อันนี้ มันจะมี อันนี้ก้อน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 หินนี้มันไม่ธรรมดาสำหรับป้ายชื่อนะครับ ปกติเขาใช้เขาใช้แบบนี้นะครับ อันนี้คือก้อนหินชื่อแกรนิตนะครับ มันโคตรแข็ง มันโคตรหนักแล้วดูป้ายนี้ป้ายนี้มันตก
อันเนี้ยพ่อบอกว่าจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาขึ้นอ่ะ ก็ได้นะ แต่ว่ามันหนักเกินไปเราเราทำไม่ได้
อะ คือแบบช่วยเขา
<laughs> ใช่แล้วแบบว่า
มันไม่ได้ โอ้ มันขยับไม่ได้เลย
คือแบบว่าถึงแม้ว่า แค่นี้ก็ไม่ได้อะ
ป้ายชื่อนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เป็นวงกลมเลย อันนี้คนนี้เกิดที่ประเทศสกอตแลนด์ตายที่นี่แล้วมันเขียนว่า dying is but going home ก็คือการเสียชีวิตก็คือการกลับไปถึงบ้าน เพราะว่าส่วนมากที่อเมริกาคนนับถือศาสนาคริสต์และเขาจะเชื่อมีชีวิตก่อนเกิด มาบนโลกนี้มีประสบการณ์และพอเสียชีวิตไปแล้ว คุณจะกลับไปกลับไปที่บ้านที่สวรรค์อยู่อยู่และจะอยู่กับครอบครัวในชั่วนิรันดร์นะครับ เพราะฉะนั้นที่เขาว่าคนนี้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าเราจะได้เจอเขาอีก ฉะนั้นอันนี้คือ เข้าใจเรื่องศาสนาคริสต์มากขึ้นนิดหนึ่งคือหลายคนเชื่อว่าเรามาบนโลกนี้เพื่อมีประสบการณ์พัฒนาชีวิตแล้วก็เราจะก้าวหน้าต่อไปในในชีวิตต่อไปนี้นะครับ
This is a marble
อ่า
stone.
อ๋อ look
อันนี้มันคือหินอ่อนนะคะทุกคนทำจากหินอ่อน
It's not granite.
มันไม่ใช่หินแกรนิต
And so, so since eighteen seventy-six, so
Oh, it's hard to read.
because it's it because it's been weathered off, a stone deteriorates too.
อ่า
Gra- granite doesn't deteriorate as fast.
คือพอมันเป็นหินอ่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ผ่านร้อนผ่านฝนหิมะผ่านหนาวผ่านอะไรไปอ่ะ ตัวนี้มันก็จะ
สองร้อยปีด้วยนะ
มันจะเลือนลางไปเรื่อยๆ แต่ว่าแกรนิตอ่ะเขาจะอยู่แบบนั้นตลอด อาจจะมีคราบมีอะไรของแกรนิตนะ
นาน
แต่ว่าอันนี้เป็นหินอ่อนมันก็เลยแบบว่าเลือนลางหายไปเหมือนโดนกัดอ่ะโดนโดนกัดไปเรื่อย
อ่าฮะ ว้าว เอ้ย and there's flowers here too. มันมีดอกไม้แสดงว่ามีคนมาเยี่ยมด้วย
ๆอ่า
ว้าว
นี่ให้ทายอันนี้เท่าไหร่
Oh wow, that's a big one. อันนี้ใหญ่มาก
อันนี้เป็นคนสำคัญนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้คือคน
อันนี้อันนี้คนนี้คือคนที่สำคัญมากๆในในรัฐยูทาห์นะครับ
ศาสนาศาสนา
ใหญ่มากสูงเท่าเธอหมีไปยืนข้างๆ สูงเท่าลูกหมี
Can I stand right here?
Uh-huh.
Wow, look at that. There you go. ใหญ่มาก How much do you think that one costed?
Fifty thousand dollars.
You know that? Or that's a guess.
No,
Okay.
that's a good estimate though.
Like
ห้าหมื่นเหรียญคือประมาณ
like
เกือบสองล้านบาทนะครับ
ล้านห้า
อันนี้คือใบชื่อ แต่ว่า
ของบ้าน
อันนี้ดูเหมือนว่าศพน่าจะอยู่ประมาณนี้ เพราะนี่คือภรรยาของเขา อันนี้คือ
สามี
ใบใบชื่อของเขา และนี่คือใบชื่อของครอบครัวเลย ว้าว อันนี้คือเรื่องวัฒนธรรมประเพณีด้วยนะครับ ถ้าเรามาดูใกล้ๆ คุณจะเห็นว่าคนเอาเหรียญมาวางทับ ถ้าก็ว่าคุณเอาเหรียญมาวาง ที่มันเป็นหนึ่งเซนต์นะครับ อันนั้นหมายความว่าคุณมาเยี่ยมเฉย และคุณอยากให้ญาติของเขารู้ว่ามีคนอื่นมาเยี่ยมด้วย แต่ถ้าก็ว่าเป็นทหาร มันจะมีความหมาย
เขาจะวางแบงค์หนึ่งร้อยเหรียญเอาไว้
ไม่
อ๋อ
ไม่ แต่เขาจะมีเขาจะมี อันนี้คือหนึ่งเซนต์
อืม
เขาจะมีห้าเซนต์สิบเซนต์กับยี่สิบห้าถ้าก็ว่ามันคือห้าเซนต์อันนั้นหมายความว่าคุณรู้จักคนนั้นตอนที่เป็นทหารด้วยกัน ถ้าว่าเป็นสิบอันนั้นหมายความว่าคุณอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนนั้น
อ๋อ อ๋อ
ถ้าก็ว่าคุณวางยี่สิบห้าอันนั้นหมายความว่าคุณอยู่กับคนนั้นตอนที่เขาตาย และคุณมาเยี่ยมศพของเขา และคุณอยากให้ครอบครัวเขารู้ว่า
เพื่อนมานะ
ใช่ อันนั้นมันมีความหมายสำหรับทหาร แต่ถ้าก็เป็นคนทั่วไปที่เขาเรียนเอาเอาเหรียญหนึ่งเซนต์ลงมาแบบนี้ อันนั้นแค่เรามาเยี่ยม
ก็คือมีหลาย ๆ คนอะมาเยี่ยม ให้ครอบครัวเขารู้ว่ามีคนมาเยี่ยมนะ
ใช่ ใช
อ๋อ
่
So, so now
ก็นี้ก็จะมี หลาย ๆ อันนะคะ
here's something.
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเหมือนว่าคุณจองพื้นที่เอาไว้ เช่น อันนี้คือครอบครัวนามสกุลเจคอบสันนะครับ ซึ่งพ่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่แม่ยังไม่มีวันที่เขาเสียชีวิต และข้างล่าง ข้างหลัง <laughs> โทษที
ข้างล่าง
ข้างหลังเขาเขียนชื่อของลูก แต่ลูกยังไม่เสียชีวิต เพราะฉะนั้นมันเหมือนว่าเขากำลังบอกว่า
ที่ตรงนี้นะ
อันนี้จะเป็นที่ของครอบครัวเรา ซึ่งถ้าคุณอยากมีที่คุณต้องซื้อพื้นที่ แล้วมันแล้วแต่คุณไปที่สุสานไหนว่ามันจะแพงแค่ไหน คุณจะอยู่บ้านนอกอยู่อยู่ในเมืองใหญ่ก็มันแล้วแต่ราคาของ ที่
Let's ask Dad.
ว่า
Dad,
Yes.
how much is cost for the space that you're gonna buy it for yourself when you
พ่อมีที่ของเขาไปแล้ว เขาจะอยู่กับพ่อแม่เขา
About ten thousand dollars
how much is
สามแสนก็คือว่า
per one?
to buy the ground.
พื้นที่สามแสนไปชื่ออีกสามแสนแล้วลงศพก็ประมาณแสนห้าถึงสามแสนอันนั้นเกือบหนึ่งล้านบาทเพื่อ
ถ้าถ้าเขาตายนะ
ฝังศพ เออ
ปล่อยให้เขาแห้งอยู่ตรงนั้นไปเลยนะ
<laughs> ได้
แห้งไปเลย
เขาจะเอาเงินนั้นไปเที่ยวไปหาเมียใหม่
เปลี่ยนใจละ
<laughs>
เขาขอเป็นแบบว่า
สุดอลังการ
พระวิหารอลังการแบบเป็นแบบขึ้นไปสามชั้น เขียนว่าเขาอะไรมีรูปมีแบบ photo shoot ของเขามีแบบ
อ่าฮะ โอ้โห
ชิงช้าสวรรค์มีแบบเอออะไรอย่างงี้ด้วยละกันเพราะน่าจะดี
อ๋อ รอดูถ้าเธอไปแล้วก็ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว <laughs> โอเค ตร งนี้ใหญ่มากเลยนะครับ
Can you guess how much this one?
แต่ว่าดูเหมือนเหมือนเดิม พ่อเสียไปแล้ว แต่แม่กับลูกยังไม่มีวันเสีย ฉะนั้นเขายังไม่ตายแต่นี่คือจองพื้นที่ของครอบครัว โอ้โห
They didn't.
แล้วดู
They,
ดูรอบตัวนะครับ ที่นี่ใหญ่มาก
so vandalism happens.
ใหญ่มากเลย โอ้โห
อันนี้นะคะเป็นคุณแม่ น่าจะเป็นคุณครูนะ
คนนี้ไม่มีย่าเพราะ
เพราะว่าที่บ้านมาดูแล
เขา ดูแลดีมาก
แล้วคืออันนี้คือเทศกาลที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะคะ ก็คือเป็นแบบอ่าอีสเตอร์นี่เขามาตกแต่งอีสเตอร์แบบ
ใช่ แสดงว่า ช่วงคริสต์มาสเขาน่าจะมาตกแต่งคริสต์มาสเขาน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โอ้ อืม
ว้าว
เพราะโหบ้านนี้น่าจะแบบว่า ดูแล
แสดงว่าคนนี้คือฝังไว้ตรงนี้เลยสิ่งสุดท้ายก่อนเรากลับมีสองอย่าง สิ่งแรกผมเพิ่งหาข้อมูลของสุสานนี้ที่ซอลต์เลคเขาบอกว่ามีหนึ่งแสนสองหมื่นคนที่ฝังศพที่นี่ เยอะมาก แล้วสิ่งที่สอง มันมีป้ายชื่อที่มีประวัติสยองที่น่ากลัวที่เราต้องเดินไปและทำตามประเพณี
ใครจะทำก็ทำ
อะไรครับ
ใครจะทำก็ทำ
ใครจะทำก็ทำแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนหนังที่เขาแบบมีมือขึ้นมาจากดิน ตรงนี้แหละนะครับ อันนี้มีศพ แล้วอันนี้มีชื่อเสียงดังว่า Emo's Grave Emo's Grave อันนี้นะครับ มีเรื่องราวประวัติสยองคือสมัยก่อนเขาเป็นคนที่ทำเบียร์ในถังฝั่งนี้ของอเมริการัฐหลายรัฐ เขารวยมาก และเขาเดินทางไปที่ยุโรป แล้วตอนที่เขาอยู่ยุโรปเขาเสียชีวิตไป
เพราะ
อ่ามะเร็ง แล้วเขาบอกว่าเมียเขาเผาศพฝั่งนู้น และเอาเอาถ่านมาที่นี่ใส่ไว้ข้างในนี้ และเขาพูดว่าถ้าคุณเดินรอบสามรอบ แล้วมองข้างในกระจก คุณจะเห็นตาสีแดงของคนนี้
ยังไงอะ
เดี๋ยวหมีเดินรอบสามรอบแล้วมองข้างในเลย
ไม่เอาเขาไม่อยากทำอะ
เหรอ
เขาถือกล้องให้
เฮ้ยจะดูดูเห็นก้อนหินไหม
เห็น
คนเอาก้อนหินกับเหรียญอันนี้คือคนมาเยี่ยมเยอะมากเห็นไหมโอ้โหมีดูมีเหรียญมีก้อนหินข้างบน
จริงๆมีประตูจริงๆมีประตูด้วยนะ
เยอะ
มีแบบที่เปิดอะแต่ว่า
เขาเอาที่จับออกลูกบิด
แต่เปิดจากข้างในได้นะ
เห็นไหมเห็นไหมมันสะกด
อุ้ยตกใจเราเห็น
<laughs> ไม่ดูดูอันนี้คือโมริสแต่อีโมดูเขาสะกด E M O อันนี้คือ emo อันนี้คือชื่อดังที่สุดในสุสานนี้ เดี๋ยวขอลองหน่อย เธอเธอกล้องให้หน่อย เราจะลองทำตาม
Nate? Nate? Babe? Where are you?
อ่ารอบที่สามแล้วเขาว่าต้องมองข้างใน มองไม่เห็นอะไรว่ามันเล็ก
แอบสะดุ้งเหมือนกันนะเราอะ <laughs> แอบสะดุ้งเหมือนกันนะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขอนะเดี๋ยว
เดี๋ยวมีคนขอกลับนะ
<laughs> แต่ใช่อันนี้คืออันนี้คือคนคนในพื้นคนยูทาห์เขาก็มาทำอันนี้บ่อย มันเป็นเรื่องสยอง ผมมีก้อนหินของผม ผมก็จะวางไว้ครับที่อื่น My Mate Nate มาเยี่ยม โอเค เรียบร้อย โอ้โห
So if you look over here,
ตัวนี้ใหญ่เบลเลอร์
Dad, how much this one cost?
I don't know.
Can you guess? Like just guess.
Hundred thousand.
สามล้าน อาจจะมีสองคน
แต่อันนี้เขาไม่ได้ฝังนะ คือเขาอยู่ข้างบนนะ
อ่ะ อาจจะอยู่ข้างบนหรืออาจจะฟังเราไม่รู้ เพราะเราไม่รู้ครอบครัวนี้
อ๋อโอเค แต่หมายถึงแบบว่าส่วนมากพ่อบอกว่ามันจะมีหลาย ๆ ที่ในอเมริกาทางใต้อะ
ใช่
ที่เขาจะไม่ได้ฝังลงพื้นแต่เขาก็จะไว้ข้างบนแบบนี้
ใช่
มันจะขึ้นมาแบบนี้
วู้
เธอเรามาซื้อบ้านแถวนี้ไหม
โอ้โห บ้านใกล้ๆ โอ้โคตรน่ากลัว แต่เขางงว่าทำไม ทำไมมันมีรู
เดี๋ยวหายใจไม่ออก
ระบาย ทำไมมีรูระบายอากาศ
ไม่ก็น่าจะเป็นเหมือนอันนี้เปล่าที่เขาบอกว่าอ่าถ้าน้ำท่วมอะไรเงี้ย
อาจจะได้
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดปิดหมดเลยน้ำมันก็ไม่เข้าปะ
เออ
เออคงหายใจไม่ออกแหละ
อืม พ่อเพิ่งอธิบายให้เราเข้าใจว่าตอนที่เขาฟัง เขาไม่ได้ฟังธรรมดา มันไม่ใช่ว่าใส่ในโลงศพและฟังเฉย เพราะว่าถ้าคุณทำอย่างนั้น ตอนที่โลงศพมันอ่าย่อยไปแล้ว ตอนที่แมลงกิน มันจะทำให้ดินยุบลงเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาฝังศพเขาจะสร้างกล่องปูน แล้วมันจะได้ support ดิน ตอนที่ร่างกายกับกับโลงศพมันไปหมดแล้ว อันนั้นยังยัง
มีกระดูก
อ่ามี
กระดูกยังหลุยังอยู่ในอ่าปูนที่เป็นสร้างขึ้นมา
ใช่แต่กระดูกอาจจะย่อยไปแล้ว แต่ว่ามันทำให้ไม่มีไม่มีไม่มีตุ่มในดิน
ตุ่ม
ไม่มีไม่มีลม
หมายถึงว่าดินยุบ
ใช่ยุบยุบทนทีดินไม่ยุบ และสิ่งที่สองที่เขาสร้างกล่องปูนคือถ้าน้ำท่วม แล้วไม่มีกอง ถ้าไม่มีกองนะศพมันจะขึ้นมา และลอยออก ฉะนั้นเขาเขาสร้างกล่องเพื่อให้ศพมันอยู่เลย
อ่า
ฉะนั้นอ่าแล้วที่เรารู้เขาจะฝังความลึกโดยประมาณโดยประมาณเมตรครึ่งนะครับ เมตรครึ่ง พอที่จะเอาแขนออกมาจากดินแบบ
เออ เออ
นี่
แล้วก็แบบว่า
<laughs> โอเค แต่สำหรับวันนี้เรามีแค่นี้นะครับ ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ที่เมย์เคยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และเราจะเจอกันกับคลิปใหม่ สวัสดีครับ
ขอบคุณสักเท่าไรมันคงไม่พอ คงไม่พอ You got my back from day one เวลาที่เรามีด้วยกันมีด้วยกัน Good one bad one all the time we have fun.
ก็แค่ฝรั่งคนหนึ่งเข้ามาเป็นมิชชันนารีพูดไทยก็ไม่ค่อยชัดชีวิตไม่ค่อยจะ easy ลองผิดลองถูกไปทั่วโลกไปทุกที่ จนวันนี้sub ไปสิบล้านเด็กบอกโคตรเท่เลยพี่ เริ่มต้นจากการแกล้งคนมาทดลองวิทยาศาสตร์แจกเงินคลิปละแสน